วัสดี เรามี Liquid สองอัน เป็นอันนี้ Liquid อันเก่ากับ Liquid อันใหม่ที่เพิ่งซื้อมา เรามาเปรียบเทียบกันว่าอันไหนดีกว่ากัน เรามาลองเปรียบเทียบอันใหม่ก่อน นี่ Liquid อันใหม่ของเรา เรามาลองดูกัน ปิดง่ายมากเลยนะคะ อ้าว แล้วเรามาดูอันเก่ากัน อันเก่าจะลบดีเท่าอันใหม่ไหม อุ้ย มันทำไมขาดล่ะ อันเก่าดูเหมือนว่ามันจะต้องใช้แบบเปลือง แต่ดูอันใหม่สิ แค่ขีดเส้นแบบนี้ก็ลบออกแล้ว แล้วก็ในหนึ่งแพ็กเกจก็จะได้ตั้งสองอันแน่